สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้เราก็มาดูความเคลื่อนไหวของยางพารานั่นเองครับ วันชาติจีนเดือด พ่อค้าฉวยโอกาสกดราคา บอร์ดกยท.ขู่แบล็คลิสต์ตัดความช่วยเหลือ วันนี้ก็เช่นเคย เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ วันชาติจีนนั่นเองครับ วันชาติจีนเป็นวันครบรอบการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งก็จัดขึ้นทุกปีในวันที่ 1 ตุลาคม วันนี้ไม่เพียงแต่เป็นวันสำคัญทางประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่ยังเป็นวันหยุดยาวที่สำคัญที่สุดของจีนอีกด้วย โดยปีนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 8 ตุลาคม 2568 รวมหยุด 8 วันทำให้มีผลกระทบกับราคายางพาราทุกปีนายเพิกเลิศวังพงศ์ประธานกรรมการยางแห่งประเทศไทยหรือบอร์ดกยท.และรักษาการผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยได้ออกมาเผยว่าปีนี้ความเชื่อมั่นว่าพ่อค้าจะไม่ฉวยโอกาสอ้างวันชาติจีนปี 2568 ก็คือตรงกับวันที่ 1 ถึง 8 ตุลาคม รวม 8 วัน มากดราคารับซื้อกับชาวสวนยางเช่นทุกปีที่ผ่านมา เชื่อมั่นหลักธรรมาภิบาลของพ่อค้าและผู้ส่งออกไทย จะดำเนินธุรกิจปกติเพราะในอดีตทุกปีชอบใช้มาเป็นข้ออ้างในการกดราคาชาวสวนยางมองว่ามันไม่เป็นธรรม หากใครทำการยางมีนโยบายช่วยเหลือดอกเบี้ยผู้ประกอบการและผู้ประกอบการที่มีพฤติกรรมแบบนี้จะตัดความช่วยเหลือเพราะถือว่าคนในประเทศเดือดร้อนจะต้องช่วยเหลือกันประกอบกับมีวิกฤตรอบด้านหากมีการเอาเปรียบกันก็ไม่ถูกต้องด้านสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลารายงานว่าราคาตลาดล่วงหน้าของโตเกียวนั้นส่งมอบเดือนตุลาคม 2568 เปิดตลาดอยู่ที่ 322.4 เยนต่อกิโลกรัมเพิ่มขึ้นกิโลกรัมละ 2.3 เยนและส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์ 2569 อยู่ที่ 321.4 เยนต่อกิโลกรัมเพิ่มขึ้นเฉลี่ยกิโลกรัมละ 5.1 เยนและราคาตลาดล่วงหน้าไซคอมของสิงคโปร์วันที่ 15 กันยายน 2568 ส่งมอบเดือนตุลาคม 2568 ปิดตลาดที่กิโลกรัมละ 211.50 เซนต์สหรัฐลดลง 0.50 เซนต์สหรัฐส่วนเศรษฐกิจโลกนั้นบรรดานักวิเคราะห์คาดว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นมีแนวโน้มคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ระดับ 0.5% และตลาดจับตาการแถลงข่าวหลังการประชุมของคาซุโอะ อูเอดะผู้ว่าการ BOJ เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้เกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งต่อไปหลังจากที่ BO ยุติ ขึ้นดอกเบี้ยตั้งแต่เดือนมกราคม เช่นเดียวกับด้านนักลงทุนน้ำหนักเกือบ 100% คาดการณ์ว่าคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดมีมติปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมสัปดาห์นี้ ซึ่งเป็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกของเฟดในปีนี้สัญญาณน้ำมันดิบส่งมอบเดือนตุลาคมเพิ่มขึ้น 61 เซนต์หรือ 0.97% ปิดที่ 63.30 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณน้ำมันดิบเบรนท์นั้นส่งมอบเดือนพฤศจิกายนเพิ่มขึ้น 45 เซนต์หรือ 0.67% ปิดที่ 67.44 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล เงินบาทอยู่ที่ 31 บาท 79 ต่อดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงไปที่ 0.01 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ เงินเยนอยู่ที่ 147.35 เยนต่อดอลลาร์สหรัฐ แข็งค่าขึ้น 0.23 ต่อดอลลาร์สหรัฐ เราก็มาดูน้ำยางสดก็ยังคงตัว ยางก้อนถ้วย 100% ก็ยังคงตัว ยางก้อนถ้วย 50% ก็ยังคงตัว ยางแผ่นดิบคงตัว ยางแผ่นรมควันชั้น 3 คงตัว ขณะที่ยาง EUDR จะราคาสูงกว่าราคาตลาดก็ประมาณ 2 บาทต่อกิโลกรัมนั่นเองครับ นี่ก็คือความเคลื่อนไหวที่ส่งสัญญาณให้ผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับราคายางอย่าถือโอกาสในครั้งนี้ เพื่อกดราคายางพาราให้พี่น้องเกษตรกรเดือดร้อนนั่นเองครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง ฝากกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ